แก่แล้วไม่มีคนดูแลจะทำอย่างไร เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนอาจเริ่มกังวลว่า หากไม่มีลูกหลานหรือญาติพี่น้องคอยดูแล จะใช้ชีวิตอย่างไรจะอยู่อย่างไร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และยังพึ่งพาตัวเองได้มากที่สุด บทความนี้จะช่วยให้คุณเห็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับวัยชราที่ไม่มีคนดูแลอย่างชัดเจน เตรียมตัวด้านการเงิน ออมเงินให้พอใช้ยามเกษียณ เงินเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายสบายขึ้น หากไม่มีลูกหลานดูแลการมีเงินเก็บก็เหมือนมีหลักประกันชีวิตที่ช่วยให้เราดูแลตัวเองได้วางแผนการออมตั้งแต่เนิ่นๆ โดยตั้งเป้าว่าเงินเก็บควรครอบคลุมค่าใช้จ่ายอย่างน้อย 20 ปีหลังเกษียณ สร้างรายได้หลังเกษียณ หากยังมีแรงและสุขภาพดีลองหางานที่สามารถทำได้เช่นงานฟรีแลนซ์ขายของออนไลน์ หรือให้เช่าทรัพย์สินเช่นบ้านที่ดิน เพื่อให้มีรายได้พอใช้ ทำประกันชีวิตและสุขภาพ ค่ารักษาพยาบาลเป็นรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อแก่ตัวลงควรเลือกประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายสำคัญ เช่นค่าหมอค่ายาค่ารักษาพยาบาลระยะยาว เตรียมตัวด้านที่อยู่อาศัย ปรับบ้านให้เหมาะกับวัยชรา หากต้องอยู่คนเดียว ควรปรับปรุงบ้านให้ปลอดภัย เช่นทำราวจับในห้องน้ำพื้นบ้านไม่ลื่นแสงสว่างเพียงพอเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ย้ายไปอยู่ในชุมชนผู้สูงวัย ปัจจุบันมีที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบดูแลครบวงจร เช่นหมู่บ้านผู้สูงวัยหรือบ้านพักคนชราเอกชน ที่ให้บริการด้านสุขภาพและสังคม อยู่ร่วมกับเพื่อนวัยเดียวกัน หากไม่มีครอบครัวลองหากลุ่มเพื่อนวัยเดียวกันมาเช่าหรือซื้อบ้านอยู่ร่วมกันเป็นทางเลือกที่ช่วยลดค่าใช้จ่าย และไม่รู้สึกเหงา เตรียมตัวด้านสุขภาพ ดูแลสุขภาพกาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นเดินว่ายน้ำโยคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ลดของหวานมันเค็ม ตรวจสุขภาพประจำปี ดูแลสุขภาพใจ ฝึกสมาธิหรือหากิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ หลีกเลี่ยงความเครียดพยายามมองโลกในแง่ดี หากรู้สึกซึมเศร้าควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ หาผู้ช่วยดูแลสุขภาพ หากไม่มีลูกหลานดูแลสามารถใช้บริการผู้ช่วยพยาบาล หรือพยาบาลดูแลผู้สูงอายุที่มาดูแลถึงบ้าน เตรียมตัวด้านสังคม หาเพื่อนใหม่ และเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าสังคม ช่วยลดความเหงา และทำให้ชีวิตมีสีสันอาจเข้าร่วมชมรมผู้สูงวัยกลุ่มจิตอาสาหรือร่วมกิจกรรมในวัด ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ เรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟน หรือโซเชียลมีเดียเช่น LINE หรือ Facebook เพื่อพูดคุยกับเพื่อนๆ และติดตามข่าวสาร มีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน สัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือแมว ช่วยให้ผู้สูงวัยรู้สึกมีชีวิตชีวาและไม่เหงา เตรียมตัวด้านกฎหมาย และเอกสารสำคัญ จัดการพินัยกรรม การทำพินัยกรรมช่วยให้ทรัพย์สิน ถูกจัดการอย่างเป็นระเบียบไม่เกิดปัญหาหลังจากจากไป แต่งตั้งผู้ดูแลผลประโยชน์ หากวันหนึ่งเราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ควรแต่งตั้งผู้ดูแลผลประโยชน์ไว้เช่น ทนายความหรือองค์กรที่เชื่อถือได้ สรุปก็คือ แม้ว่าอายุจะมากขึ้นและไม่มีลูกหลานดูแลแต่เราสามารถเตรียมตัวให้ชีวิตวัยเกษียณมีคุณภาพได้ด้วยการวางแผนด้านการเงินที่อยู่อาศัยสุขภาพสังคม และกฎหมายการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และมีความสุขในแต่ละวันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วความสุขของชีวิตขึ้นอยู่กับตัวเราเอง